หน้าใสเลย ไอ้นี่ก็ จะลงอีกคนละมามามา เป็นใคร มึงเป็นใคร มาหากูเนี่ย ลงมานะลงมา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 อยู่กับร่างนานยังนะท่าน ฮะ อืมร่างมันดูแลดีไหม นะลงมาลงให้เต็มลงให้เต็มลงให้เต็มเต็มเต็มลงมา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 ลงมาให้เต็มลงมาให้เต็มลงมา ลงมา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  มามามา ลงให้เต็มนะลงให้เต็มนะลงให้เต็มนะถึงเวลาแล้วนะถึงเวลาแล้วนะถึงเวลาแล้วลงลงมานะลงลงมาลงลงมา เออเออเออ เออ เออลงมาลงมา เออ อืม เออ มามา มาลงมาให้เต็มลงมาให้เต็มลงมา ลงมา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  เออ เป็นใคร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  เออชื่ออะไร ชื่ออะไรชื่ออะไร ชื่ออะไร ฮะ ร่างดูแลดีไหม ฮะ ร่างดูแลดีไหม เออลงมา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  ลงมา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  เออเออ เออ อืม เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ เออ อืม เออ มาจนได้มาจนได้มาจนได้ เออ เออ เคยเป็นงี้ไหม เออ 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 มีนามว่าอันใด ที่ลงมาเนี่ย มีนามว่าอันใด หืม หืม มีนามว่าอันใด ต้องการอะไรไหม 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 ฮะ ร่างมันปฏิบัติตนได้ถูกต้องไหม ฮะ ดูแลดีไหมร่างอ่ะ ดีใช่ไหมขาดตกบกพร่องสิ่งใดไหม มีไหม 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 ฮะ มีบอกนะ ยักษ์ อืม อืมยักษ์เอ้ยบริวารกู เออ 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 มียานยักษ์นะ นะบูชาปู่เวสสุวรรณไว้นะมึงนะ เออ เออเออ เออ เออ เออเออเออ เอา ยักษ์มีชื่อไหม มีชื่อไหม ชื่ออะไร บอกชื่อไหม มาบ่อยเดี๋ยวบอกกูเองแหละ ไปนะ กลับนะถอนนะ ถอนนะ นะขอบใจที่มาเยี่ยมเยียนนะ ขอบใจที่มาเยี่ยมเยียนนะบริวารกูนะ ถอนออกไปนะถอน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 ไปถอนไปถอนไปจงถอนไปนะถอนไปถอนไปถอนไป ถอนไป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  เคยเป็นอย่างนี้เหรอ ก็ดีนะดีดี บูชาให้ดีนะ บูชาให้ดีนะเขาอยู่ท่านอยู่กับเราแล้วนะ ก็มีอะไรก็นึกถึงท่านเดือดร้อนนะหรือว่าอะไรก็ นึกถึง อืม